ทุกคนสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ก็ ผมจะเปิดฟังก์ชันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็แค่ กด stop หยุดคลิปแล้วเปิดฟังก์ชันตามผมแค่นี้นะครับ ในที่นี้ผมจะไปเล่นด่านเล็กล็อกนะครับ พอเราโอ้ยเชี่ยเอ้ยลืมปิด auto kill อย่างนี้ก็แพ้น่าจะหลุดนะครับผมว่า โอ้โห อย่าปิดอย่าเปิด auto kill นะครับ น่าจะหลุดแน่เลย เชี่ยเอ้ยลองฆ่าคนดูถ้าฆ่าไม่ตายก็จะหลุดนะครับ คิดว่าไม่น่าจะหลุดนะผมว่า แต่ก็อาจจะหลุดทุกอย่างเกิดขึ้นได้ โอเค ถ้าเราโดนยิงตายอยู่เนี่ย ก็น่าจะนะครับ ไม่ยืนยัน 100% นะครับ ไม่ยืนยัน 100% นะครับ ว่าจะไม่หลุด แต่ก็มีโอกาสนะครับ เราต้องถ้าเรายิงเขาตายแสดงว่า เรายังไม่หลุดนั่นเองนะครับ อีกฝั่งหนึ่งโหดเกินไปเราก็ต้องโหดกลับ อย่าเปิดศัตรูไม่กระพริบนะครับ ศัตรูไม่กระพริบเนี่ยมันจะมี2กรณีก็คือฟังก์ชันบั๊ก ถ้าเกิดว่าฟังก์ชันบั๊กเนี่ย ก็จะทำให้ตัวเราเดินนิดเดินหน่อยก็จะวาร์ปนะครับ <coughs> เดินนิดเดินหน่อยแล้วจะวาร์ป ก็จะทำให้ ผ่านไปอีกสัก 5 วินาที ก็จะทำให้ ตัวเกมเนี่ยเด้งสีม่วงแล้วก็หลุดนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นปกติเนี่ย หากเราวิ่งไวเกินไปก็จะทำให้มันบั๊กแล้วก็วาร์ปแล้วก็หลุดนะครับ ปกติก็คืออย่าวิ่งเร็วเกินไป นั่นเองนะครับ อันนี้หมายถึงปกติของฟังก์ชันนะครับ วิ่งวิ่งหลบหลบวิ่งวิ่งหลบหลบนั่นแหละครับ เดี๋ยวก็ฆ่าได้เอง วิ่งวิ่งหลบหลบวิ่งวิ่งหลบหลบวิ่งวิ่งหลบหลบ วิ่งวิ่งหลบหลบวิ่งวิ่งหลบหลบ ยิงไม่ตายวะ โอเค ถ้าเราไม่ได้เปิดศัตรูไม่กระพริบ เราจะวิ่งเร็วแค่ไหนก็ได้นะครับ 45 กับ 55 เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนไปใช้ K1 ที่ เป้านิ่งไม่ค่อยสั่นกันดูนะครับ เป็นหวัดนี่ไม่ง่ายเลยนะเนี่ย อัดคลิป เป้าไม่ค่อยสั่นนะครับ K1 จะคิวได้ง่ายกว่านะครับ ผมจะออกเสียง ที่ต้องใช้จมูกไม่ค่อยได้นะครับ เนื่องจาก คัดจมูกนั่นเองนะครับ ในที่นี้เราก็ห่างแค่10ตัว ย้ำว่าถ้าเราไม่ได้เปิดศัตรูไม่กระพริบเนี่ย เราจะวิ่งเร็วยังไงก็ได้นะครับ แต่หากเราเปิดแล้วเนี่ย มันจะ ทำให้วิ่งเร็วและจะหลุดนะครับ ตามนั้นเลย ตามที่พูดเลยนะครับ วิ่งเร็วแล้วจะหลุด โอ้โห บาเลต ถ้ามึงโหดขนาดนี้กูก็ยอม ไอ้สัสแต่กูไม่ยอม ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใส่อารมณ์นะครับ เวลาพูดเนื่องจาก เป็นหวัดและใช้เสียงมากไม่ค่อยได้นะครับ ธรรมดาก็ใส่อารมณ์แบบพูดเว่อร์ๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นปกติของผมนะครับ อย่าเครียดไป โอ้โอ้ โอเค วิ่งหลบไปหลบมาก็คลิกยิงไปยิงมา โอ้ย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 ตายตายตาย โอเค เล่นห่างกันแต้ม2แต้มไปอย่างนี้นะครับ จะสนุกนะครับ โปรแบบ สุดท้ายเราชนะฝั่งเขาก็ไม่ได้เครียดมากอะไรประมาณนี้ นะครับ นี่เป็นหลักการโปรเบื้องต้น ที่จะไม่ค่อยส่งผลเสียอย่างเท่าไหร่นะครับ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค เรามีโปรมองก็ต้อง ใช้โปรมองให้ถูกหลักนะครับ โอเค โอเค ในที่นี้เราก็ใกล้จะชนะแล้วนะครับ โอ้โห ขว้างระเบิดไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ วิ่งออกไปแล้วก็กด R บ้างก็ได้นะครับ Headshot Headshot เดี๋ยวในที่นี้จะลองเปิดศัตรูไม่กระพริบดูนะครับ เพื่อที่ว่าจะวิ่งเข้าไปในฐานเขา แต่หากวาร์ปก็จะแสดงว่าจะทำให้หลุดได้นั่นเองนะครับ เราจะลองดูว่าวาร์ปไหม แต่น่าจะวาร์ปนะผมว่า ศัตรูไม่กระพริบนี่คือเราสามารถวิ่งเข้าฐานเขาได้เลยครับ โอ้โห วาร์ปอย่างนี้แสดงว่าหลุดแน่นอนครับ ในที่นี้ผมก็ขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับ
The farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi ho the derry-o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife. Hi ho the derry-o, the farmer takes the wife. The wife takes the child, the wife takes the child. Hi ho the derry-o, the wife takes the child. The child takes the nurse, the child takes the nurse. Hi ho the derry-o, the child takes the nurse.
The nurse takes the cow, the nurse takes the cow. Hi-ho, the dairy-o, the nurse takes the cow. The cow takes the dog, the cow takes the dog. Hi-ho, the dairy-o, the cow takes the dog. The dog takes the cat, the dog takes the cat. Hi-ho, the dairy-o, the dog takes the cat. The cat takes the mouse, the cat takes the mouse. Hi-ho, the dairy-o, the cat takes the mouse. The mouse takes the cheese, the mouse takes the cheese. Hi-ho, the dairy-o, the mouse takes the cheese. The cheese stands alone, the cheese stands alone. Hi-ho, the dairy-o, the cheese stands alone. Hi-ho, the dairy-o, the cheese stands alone. The farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi-ho, the dairy-o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife. Hi-ho, the dairy-o, the farmer takes the wife. The wife takes the child, the wife takes the child. Hi-ho, the dairy-o, the wife takes the child. The child takes the nurse, the child takes the nurse. Hi-ho, the dairy-o, the child takes the nurse. The nurse takes the cow, the nurse takes the cow. Hi-ho, the dairy-o, the nurse takes the cow. The cow takes the dog, the cow takes the dog. Hi-ho, the dairy-o, the cow takes the dog. The dog takes the cat, the dog takes the cat. Hi-ho, the dairy-o, the dog takes the cat. The cat takes the mouse, the cat takes the mouse. Hi-ho, the dairy-o, the cat takes the mouse. The mouse takes the cheese, the mouse takes the cheese. Hi-ho, the dairy-o, the mouse takes the cheese. The cheese stands alone, the cheese stands alone. Hi-ho, the dairy-o, the cheese stands alone. Hi-ho, the dairy-o, the cheese stands alone.
The farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi ho the dairy-o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife. Hi ho the dairy-o, the farmer takes the wife. The wife takes the child, the wife takes the child. Hi ho the dairy-o, the wife takes the child. The child takes the nurse, the child takes the nurse. Hi ho the dairy-o, the child takes the nurse. The nurse takes the cow, the nurse takes the cow. Hi ho the dairy-o, the nurse takes the cow. The cow takes the dog, the cow takes the dog. Hi ho the dairy-o, the cow takes the dog. The dog takes the cat, the dog takes the cat. Hi ho the dairy-o, the dog takes the cat. The cat takes the mouse, the cat takes the mouse. Hi ho the dairy-o, the cat takes the mouse. The mouse takes the cheese, the mouse takes the cheese. Hi ho the dairy-o, the mouse takes the cheese. The cheese stands alone, the cheese stands alone. Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone. Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone.